นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Monster Hunter Rise Sunbreak อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็วันนี้ก็ ยังเป็นวันอีกวันหนึ่งที่จะมา
Glad to see you're doing fine.
สู้กับตัวที่เราไม่ค่อยได้สู้นะครับ เพื่อที่ว่าจะอะไรนะ พัด ฝีมือของเรานะครับผม โอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลย
There's a special quest for you.
ซึ่งแน่นอนครับ ผมเลือกไปแล้วว่าตัวที่อยากสู้วันนี้ก็คือ
Continue followers, are you?
ต้องเป็นคนนี้ต่อนะครับ เท่านั้น แน่นอนก็ต้องอันนี้เหมือนกัน นะ โอเค
We're all in this together.
เรียบร้อยครับ แล้วก็ผมไปดูมาแล้วว่าเขาแพ้น้ำแข็งมากๆนะครับ แล้วผมก็เลยจัดน้ำแข็งมาแล้ว แล้วก็ของคิดว่า โอเค น่าจะพอครับ ถ้างั้นก็ ไปกินข้าวกันก่อนนะ เกือบลืม ถ้าเขาแพ้น้ำแข็งมากเขาก็น่าจะเป็นไฟครับ ผมสู้ครั้งเดียวเองมั้ง Lucent จำได้ว่าก็ไม่เท่าไหร่นะ ใช้ไอ้นี่บ้างครับ ticket บ้าง 100% จ้า
Time to get going.
ไปกันเลย
Ready to go!
เย่
Let's do it for Hinoa!
ก็เป็นด่าน ที่
All right, Minoto.
ไม่ต้องเก็บไอ้นี่นะครับดีใจ
Our role today is to offer support, okay?
แล้วก็
Positively heroic.
อันนี้ก็ช่วยอะไรไม่รู้ผมลืม
I'll put my heart and soul into helping our group succeed.
ของไปเรียบร้อยแล้วครับ เขามีให้เรา กลับบ้านหนึ่งทีด้วย เราก็เตรียมกลับบ้านเลยครับ แล้วเดี๋ยวเราก็กดมั่ว เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวผมกดมั่ว ไปเลย อือหือ คืออะไรเนี่ย โอ้โห หายตัวได้นะครับ แหม ทำเป็นหันมามอง หันมามองเหรอ
There it is!
หันมามองเหรอ หนาวไหมพวก อ๋อ หนาวไหมครับ หนาวไหม อ้าว หนาวไหมครับผม ถ้าไม่หนาวเนี่ย เดี๋ยวจะทำให้หนาวเอง เอาเลย มาเลยมา ผมกันได้ แล้วมันก็ช่วยผมช้า อุ้ย นี่จ้ะ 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 นี่จ้ะ
No more holding!
นี่ เอาหู แหม เสียดายจัง มา อะไรอะ อะไรอะคุณ เสียดายจัง ไม่โดนเงี้ย ทำไมหน่วยเติมพลังเราไม่เติมเราวันนี้ เติมหน่อยได้เออ เติมเองก็ได้ หน่วยเติมพลังเราดูแปลกๆนะ โอ้โหกระโดดหลบปะล่ะ โอ้ แต่ว่าช้าเรียบร้อยแล้วไม่สนใจนะครับ อืม อือหืออือหือ เขาโกรธนะครับ
Super irritated.
เดาว่าตรงนี้ เออโดน เอ้าหลบดีกว่าหลบแล้วก็หลบดีกว่า สองทีแล้วหลบฟาดหัวหนึ่งทีเปล่าไม่โดนหรอเพื่อน นี่ นี่หลบว่า หลบว่า เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ อะไรวะอะไรวะ อืม อืม
Mr. Monster, meet Mr.
อืมตุ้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 มจะตายเอาแล้วครับ
Pal.
กินยาก่อน อ๋อขอบคุณ
Good as new.
ครับ
I owe you one.
เติมช้าไปหน่อยเพื่อน
Much appreciated.
อะไรอ่ะ อ่า อืมมาสไปซ์เหรอสไปซ์ไหนพวก เอาถ้ามันไม่โดนน่ะมันก็ไม่มีความน่ากลัวหรอกครับ แข็งใช่ไหมครับ นี่ครับผม นี่ครับผม หลบชิว หลบชิว หลบชิวมาเรา โอ้ย อะไรอะไร เอ้าไม่โดน ตัวคุณมันสูงเกินไปอ่ะโอ้ โอ้โหดีนะไม่โดนสองที โอ้ยผมว่าพลังเราเยอะกันไปแล้ว โอ้ยขอนอนก่อน
It's got its eyes on you! It's coming for you!
อ้าว โอ้ย ถึงขนาดแหลกเลยนะครับเมื่อกี้ มึงเร็วไปเร็วจนเครื่อง Nintendo เขารับไม่ไหวเลยนะเนี่ย นี่ครับ ก็โดนลมอีกที ไม่โดน กันสิ อือหือ
You're the best, pal.
เอาไหน เออเห็นอยู่เนี่ย หายตัวแต่ไม่หายสายตา โอ้โหโดนวะ ไม่ เป็นไรไม่เป็นไร เพื่อความ อะไรนะ ความคมนะ เราก็ โอ้โห กระโดดหลบว่ะ นี่ไง จะไปไหนพวก มา เต็มพอดีว่ะ ช้าด้วยโอ้โห ในเมื่อช้าเริ่มช้าแล้วก็ต้อง โดน อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืมขอหนึ่งทีก่อน นี่จ้ะตุ้มตุ้มตามตุ้มตาม โคตรแรงครับ
Angry is an understatement. Raring to go.
เอาผมอยากโดนแล้วเนี่ยจะได้ช้าไปด้วย โอ้โห อืมอืม อืมคุบวงในแค่นี้ก็ไม่โดนแล้ว เอามาจากไหนเนี่ย แค่พูดอะไรเอา มึนเลย มึนเลยใครจะมาช่วยฉันขอบคุณครับเอาไม่โดนเพื่อน มันไม่โดน โอ้โหฟาดสองทีด้วย
You're gonna be fine. You need it. I owe you one.
นี่จ้านี่จ้า อืมอืม อืมติดอะไรป่ะเนี่ย อือหือ อืม อือหือ อืม
Mr. Monster, meet Mr. Weapon.
อืม อือหือ อืมอยู่ไหนวะเนี่ยอือหือ สายฝนเหรอใช้สายฝนนะ อ่า โดนนิดนึงก็ยังสะดุ้งเห็นไหมล่ะ อือหือ อืมอืม อืม อืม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  อืม โอ้ นี่ไงนี่ไงสะดุ้งบ้างไหมสะดุ้งบ้างไหมล่ะ ไป ไปไปทางไหน ชนไปดี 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 ขออีกทีนึง 700 ไปดี แม่เสียดายนะ ที่มันไม่ได้มาอยู่ตรงหางอ่ะ มันจะเหลืออะไรอะเนี่ยฮะ มันจะเหลืออะไรเนี่ย มันไม่เหลืออยู่แล้วเนี่ย นี่ไง นี่ไง นี่ นี่เวลาหางเหิงไม่โดนเลย โอ้โห
Watch out for the monster for you!
นี่จ้า โอ้โห เด้งเด้ง ดุ้งดุ้งดุ้งเหรอ ผมงัดไง ผมงัด ผมงัดไง ผมงัดคุณไง นี่ไง อือหือ การพอดีอะ การสองทีดิ กี่ทีก็ได้ครับผม ใครวางอุปกรณ์ไว้เนี่ย อะไรอะไรอะไรทำอะไร นี่อะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียง ผมได้ยินเสียงแล้วนะ ของลำตรง
This Noah to the rescue. Appreciated.
อ่า
What's this opportunity?
อ่า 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 โอ้โห อ่า ผมก็ว่า ผมกันมันได้แล้วเชียว โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย มันอยู่นี่แหละ ไม่โดนครับ โทษที มา พาไปเดินเล่นรอบรอบโลกหน่อย ชึบ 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 นี่
Let's make haste.
นี่จ้า ฟันมาแต่ไกลเลยจ้า สองที สองทีก็รู้เรื่องอยู่ ว่าไงจ้า เริ่มได้ มีดลงไปบนไอ้นี่แล้วยังจ้า บนตาคุณหรือยัง อือหือ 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 อืม มาที่ ล้มแล้ว ล้มอีก ล้มแล้ว ล้มอีกแบบนี้ มันน่าดูไม่ดีนะครับ มันดูไม่ดีนะครับ อืม
Fiery and feisty. Thanks very much. No more playing nice, huh?
อื้อหือ ทำอะไร อ่ะ อืม
No more
อืม โดนหางแล้วเมื่อกี้ เติมพลัง ด้วยตัวเองบ้างก็ได้ ขอบคุณครับ ใครก็ไม่รู้ทำให้ แต่ว่าแหลมมากเพื่อน แหลมมากเพื่อน แหลมมากเพื่อน อือหือ ไปไหนวะ กันได้อยู่แล้วน่ะ อีกทีนึงก็ยังกันได้บอกเลย มันไม่เท่าไหร่แล้ว เมื่อเราไปเจอ ไอ้บ้ามอนสเตอร์ ที่มันไม่หยุด เขาเรียกว่าไงนะ โจมตีไม่หยุด คุณมันก็แค่นั้นเองบอกเลย มันทำอะไรวะ อ้าว สายตา สายตา มันอยู่ไหนเนี่ย โอ้โห นี่จ้ะ นี่จ้า ตั้งกระดุ้งอยู่แล้วนะ เจอขนาดเข้าไป กลางอาณาเขตเลย ยังจะมาเอาหางมาให้ยืดฟันอีก อือหือ หาง อือหือ ว่าไปจ้ะ เออ อยากได้อยู่แล้ว ตาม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  อ๋อ โดนกัดหางอีก โดนกัดหางอีก นี่ไง หางเต็มๆไปดิ ผมไม่ได้ตั้งใจจะเล็งหางนะ แต่มันเอาหางมาให้ผมฟันเองนะ อืม อือหือ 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 เข้ามาโดนเอง
Targeting you! Heal up so you can get back to fighting.
มันกันเยอะด้วยครับตอนนี้ โอ้โห ได้ไหม ยังรับ มีดไม่ครบเลย กันพอดี โอ้โห เริ่มเข้าฟอร์มเขาเหรอ ผมว่ามันออกมาใกล้ตายแล้วเอง หลบได้สิ ถ้าโจมตีง้างขนาดนั้นก็ต้องหลบได้อยู่แล้วเปล่า เอาหางมาให้ ผ่าน หลบ กันได้ กันได้จ้ะ กันได้สิจ๊ะ กันได้สิจ๊ะ ผมไม่คิดว่าจะหักตัดหางมันจะได้ อ้าว ขอโทษครับ พูดจะไม่ทันคำ ขาดเฉย อ้าว ไปไหนพวก ไปไหนจ๊ะ โอ้โห อีกทีหนึ่งเหรอ ไม่โดนหรอกโว้ย
Go easy on you. This one's all for you.
ไม่โดนหรอกโว้ย บอกแล้วว่าไม่ได้เน้นหางมันโดนเอง
Watch out!
มันต้องเข้าไปแบบนี้แหละ มันถึงจะได้นะครับ มันยัง มีอะไรติดคุณอีกเหรอ ติดอกติดใจกันนักหนา ขอตายเถอะ ท่านี้แหละ โอ้โห
That was surprisingly
ได้ดั่งใจนะครับ ตานี้ฮะ
Just what I expected from the hero of Kamura.
แต่ก็ต้องขอบคุณอาวุธน้ำแข็งสุด
You were great too, Minoto.
เจ๋งตัวนี้
How about we celebrate with some dango?
แต่เขาเจ๋งจริงๆนะครับ
I've already made the arrangements.
มัน
The message should be delivered by now.
พลังเอลิเมนต์มันเยอะมากครับ
Let's make our way back.
โอเค แล้วก็หางจ๋า
All right, let's see what we have.
เทลสเปียร์เริ่มแล้วครับ กลับบ้านเลยครับ เย้
Nothing to it.
โอ้โห พกมีดมาทำไมครับ บอกมาแล่เนื้อ มาแล่เนื้อ มา โอ้ย ได้น้อยไปไหมเนี่ย ผมว่าผมก็สู้มันอยู่นะ เอาแล้วมา68แล้วครับ อีกแค่32 โอ้โห โคตรไกลเลย จบแล้วนะครับ สำหรับ ตัวอะไรนะ Lucent nargacuga ครับ อ๋อไม่ได้ให้ของมานานแล้วโอเค ก็ ผมว่ามันผมได้ดาบไปแล้วนะ
How are things?
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สำหรับ nargacuga นะครับ Lucent nargacuga นากานะครับเนี่ยฮะได้ไปแล้วอ้าวยังครับ ขาด Cloudy Moonstone เท่านั้นครับก็เป็น Poison นะครับ แต่ก็เฉยๆนะ ไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่ โอเคผมว่า
Bye now.
ค่อยๆได้แล้ว เรามา
Hey there!
เราพอจะมีเงินนะครับ ถ้าอย่างนั้น
Fight fire with fire!
เรามาปลุกไอ้ตัวนี้กันดีกว่า ต้องใช้แค่10นะครับ10หรอ อันนี้เดียว ปึ้ง ได้แล้วครับ เพิ่มอะไรได้เยอะแยะจัง เอาเป็น เพิ่ม Fire ดีไหม Elemental Fire นะครับ ใช้นี่แค่1อัน แล้วก็ โอ้แต่ Affinity ใช้3ครับ มันก็ได้2อันนะสิ 20 อันนี้ไป ใส่เลยจ้ะ แล้วก็ Element อีก1อันครับ อันนี้แค่10นะครับ เอา อันนี้แหละ เรียบร้อย แล้วก็ใส่เข้าไป ปึ้ง ได้แล้วครับ โอเค ก็ดูดี ถ้าเจอตัวไฟก็
See you soon!
แพ้ไฟก็จะใช้แล้วนะ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่มารับชมนะผม เดี๋ยวมาดูว่าตัวต่อไปผมจะมาลุยกับตัวอะไร แล้วเราจะกลับไปล้างแค้นมันเมื่อไหร่นะครับ ไอ้เจ้าที่อยู่ทางขวาบนของเราครับ ถ้ายังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ